สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ข้าวไก่ทองคำ89ครับ หว่านไป2 ถังครึ่งครับ ลองทำให้ดูประมาณ3 ไร่ครับ หว่านได้1 เดือนแล้วครับเนี่ย มีหนอนกวนอยู่เหมือนกันครับ ไก่ทองคำ89ครับ สั่งมาไว้ดูลองทำดูครับ เผื่อดีได้เอาไว้ทำข้าวปลูกต่อครับ นี่ครับ ก็แต่กอพอได้อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ มาหว่านไว้คู่กับกข61ครับกข89อายุเห็นเขาว่าประมาณน่าจะประมาณ89วันครับ เป็นข้าว จำพวกคล้ายๆ61อะครับกข61เขามาพัฒนาสายพันธุ์จากกข61ครับ เป็น ที่เขาเรียกว่ากข89นี่คือแบบ เขาทดลองวิจัย ปลูกเป็นแถวๆดูครับกข89นี่ อยู่ที่แถวที่89เขาเลยเรียกว่ากข89ครับ ทาง อีสานสั่งมาจากอีสานนะครับ จากมหาสารคามหรือที่ไหนผมก็ไม่แน่ใจผมก็ลืมไปแล้วครับ สั่งมา3 กระสอบครับ ค่าจัดส่งด้วย ค่าข้าวปลูกด้วย ตกกระสอบละ800ครับ สั่งเพื่อมาลองทำดูครับอยากรู้ครับว่าเป็นยังไงครับ แถวนี้เขาไม่มีคนทำกันครับ ไก่ทองคำ89ครับ และมีอีกอย่างหนึ่ง ไก่ทองคำ100ครับ แต่ไม่ได้ลองมาดูครับเอามาแค่ลองดูกอไก่ทองคำ 89 ครับ โอเคครับ เดี๋ยว ติดตามอัปเดตให้เรื่อยๆครับ เดี๋ยว ช่วงใส่ปุ๋ยพวกช่วงตั้งท้องเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ครับ เราชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ